สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานท้าวหิรัญพนาสูร ท้าวหิรัญพนาสูรคือใคร ชื่อนี้กลับเข้ามาเป็นกระแสอีกครั้ง หลังจากที่เมื่อเร็วๆนี้มีนักข่าวหลายสำนักให้ความสนใจกลับไปสัมภาษณ์นายจ่อย นายจ่อยคือใคร ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งขณะนั้นนายจ่อยมีอายุเพียง สิบ ขวบ ทางแพทย์ได้ลงมติว่าเด็กชายจ่อยในขณะนั้นได้เสียชีวิตลงเรียบร้อยแล้ว และทางครอบครัวได้ดำเนินการจัดการศพให้ และขณะที่กำลังจัดงานศพอยู่นั้น เด็กชายจ่อยกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา พร้อมกับเล่าเรื่องให้กับทางครอบครัวฟังว่า เขาฟื้นมาได้เพราะไปเจอท้าวหิรัญพนาสูร เป็นผู้ส่งกลับมายังโลกมนุษย์อีกครั้ง โดยแจ้งว่าให้พ่อของเด็กชายจ่อยนำขนุนไปถวายที่รูปปั้นของตนหลังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า หลังจากนั้นนายจ่อยก็ฟื้นคืนชีพมาจนถึงปัจจุบันนี้ มาทำความรู้จักความเป็นมาของท้าวหิรัญพนาสูรกันค่ะ ความหมายของชื่อท้าวหิรัญพนาสูร หิรัญหมายถึงเงิน สีเงิน หรือบางแห่งแปลความหมายว่าทอง พนาสูรเป็นคำเชื่อมกันระหว่างพนาที่แปลว่าป่า กับอสูร สื่อความหมายถึงเทพาสูรผู้เป็นใหญ่แห่งป่า ปัจจุบันท้าวหิรัญพนาสูรประดิษฐานอยู่ที่ศาลบริเวณด้านหลังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า หรือพระราชวังพญาไทเดิม มีประชาชนเดินไปทางไปกราบไหว้อย่างต่อเนื่อง เพราะมีความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับสุขภาพ การหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมไปถึงความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของโชคลาภเงินทองอีกด้วย ประวัติและตำนานท้าวหิรัญพนาสูร ท้าวหิรัญพนาสูรหรือท้าวฮู ปรากฏขึ้นในแผ่นดินรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตามประวัติ และตำนานระบุว่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอสาธิราช พระองค์ได้ทรงเสด็จประพาสมณฑลพายัพ ซึ่งในเส้นทางดังกล่าวนั้นเป็นป่าเขา มีความอันตรายและมีโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อทรงออกจากอุตรดิตถ์ เมื่อพระองค์เห็นว่าเหล่าข้าราชบริพารที่ตามเสด็จด้วยนั้น เกิดความหวั่นวิตกต่อภัยอันตรายในป่า พระองค์ก็ได้ทรงมีพระราชดำรัสว่า ธรรมดาเจ้าใหญ่ในโตจะเสด็จ ณ ที่แห่งใดก็ดี คงจะมีทั้งเทวดา และปีศาจหรืออสูร อันเป็นสัมมาทิฏฐิคอยติดตาม ป้องกันภยันอันตรายทั้งปวง มิให้มากล้ำกลายพระองค์ และบริวารผู้โดยเสด็จได้ ถึงในการเสด็จครั้งนี้ก็มีเหมือนกัน อย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดมีความวิตกไปเลย ซึ่งจากพระราชดำรัสดังกล่าว ทำให้เหล่าข้าราชบริพารที่ติดตามคลายกังวลใจไปได้ แต่ขณะที่ทรงเสด็จประพาส ได้มีข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ เกิดนิมิตฝันเห็นบุรุษผู้หนึ่ง มีลักษณะรูปร่างสูงใหญ่ร่ำสัน เอ่ยนามว่าหิรัญ และบอกตนเองว่าเป็นอสูรแห่งป่า และเป็นผู้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติ ที่จะคอยดูแลปกป้ององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และข้าราชบริพารในขณะเดินทาง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้ตั้งเครื่องสังเวยในป่า ริมพลับพลานั้น และเมื่อทรงเสวยก็แบ่งพระกยาหารไปตั้งเป็นเครื่องเซ่นเสมอ ซึ่งปรากฏว่าการเสด็จประพาสป่าในครั้งนั้น ก็ปราศจากอันตรายใดๆทั้งปวง ไม่มีผู้ใดป่วยไข้ได้เจ็บ จากเหตุดังกล่าว ทำให้การเสด็จประพาสในครั้งต่อๆมา ข้าราชบริพารจึงทำพิธีอัญเชิญเทพาสูรที่ปรากฏในนิมิตตามเสด็จไปด้วยทุกครั้ง และมีผู้คนมากมายพบเห็นบุรุษในลักษณะที่ปรากฏให้เห็น รูปร่างสูงใหญ่ นั่งบ้าง ยืนบ้าง ตามขบวนเสด็จไปด้วย เรื่องราวร่ำลือไปถึงข้าหลวงมณฑลเทศาภิบาลต่างๆ ทำให้ผู้คนเลื่อมใส และเคารพท้าวหิรัญพนาสูรกัน และโปรดให้หล่อรูปท่านท้าวประดิษฐานไว้ประจำพระราชวังพญาไท รูปท้าวหิรัญพนาสูรจึงกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนต่างเคารพ กราบไหว้ ป้องกันภยันอันตราย โดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และประสบความสำเร็จในกิจการงานต่างๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คาถาบูชาท้าวหิรัญพนาสูร หากใครไม่สะดวกเดินทางไปกราบไหว้ที่ศาล ให้ตั้งจิตระลึกถึงท่านท้าวหิรัญพนาสูร ตั้งนะโมสามจบ และสวดคาถา นะหินะภูมาสี ภสตินิรันตรัง ราภสุขขัง ภวันตุเม สวดทั้งหมดเก้าจบนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ